ขุดประวัติไอแซมค่ะ หรือว่านายธนากรนะคะอายุ 18 ปี ผู้ต้องหาคดีสังหารน้องมิ้งค่ะ หรือว่าน้องมิ้งหมิงนะคะวรัญญาอายุ 18 ปี เป็นแฟนสาวที่เสียชีวิตไป ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเพิ่งเรียนอยู่ชั้นปีที่ 1 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีค่ะ คือฝ่ายชายเนี่ยมีการนำศพมาทิ้งที่กองขยะใต้ทางด่วนหมู่ที่ 4 ตำบลบางพูน แม้ว่าต่อมาเนี่ยฝ่ายชายเขาก็พยายามจะหวังปลิดชีพหนีความผิดนะคะ แต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ เพราะว่ามีการถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนำซ้ำก่อนกินยาค่ะ ได้มีการโทรหาคุณพ่อคุณแม่เหมือนส่งข้อความนะคะ ขอโทษทุกสิ่งทุกอย่าง ในขณะที่ทางด้านของน้องมิ้งค่ะ เหยื่อเนี่ยไม่มีโอกาสได้ร่ำลาคนที่รักเลยนะคะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าล่าสุดค่ะ ทางด้านของเพจล่าได้มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลชวนขนลุกค่ะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผู้แบบพ่อของผู้ชายนะพ่อของน้องมือฆ่าเนี่ยบอกว่าลูกชายรักษาจิตเวชมา2 ปีละตอนนี้กินยาที่รักษาโรคนั้นไปเกินขนาดก็ยังไม่ฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ กับการที่เหยื่อเนี่ยซึ่งเป็นแฟนสาวทะเลาะระหองระแหงมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละเพิ่งจะพากันไปมอบตัวเข้าเรียนมหาวิทยาลัยเอง ลูกชายเนี่ยเรียนโภชนาการ ส่วนฝ่ายหญิงเรียนครูค่ะ อายุ 18 ปีทั้งคู่ แล้วก็ยังพบว่าฆาตกรเนี่ยเคยมีคดีติดตัวนะคะ ซึ่ง ต้องบอกว่าโดนคดีอนาจารเด็ก 13 แพ่งตัดสินชดใช้ ส่วนแฟนที่ถูกฆ่าเนี่ยถูกกล่าวหาว่าเป็นนางนกต่อในคดีเดียวกันเมื่อปีที่แล้วค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของคุณนิกแสงสรินาวินนะคะ คือก็มีการเล่าให้แอดมินเพจล่านะคะ บอกว่าเนี่ย ผู้ชายที่อายุ 18 ปีนะคะ เคยก่อเหตุในคดีอนาจารเด็กอายุ 13 คือเคยก่อเหตุมาก่อน โดยมีผู้เสียชีวิตน้องผู้หญิงคนนี้นะคะ คือเป็นนางนกต่อ พฤติกรรมก็คือสร้างลัทธิจุดเทียนดาวลงยัน แล้วก็ให้แฟนสาวเนี่ยชักชวนเด็กหญิงอายุ 13 ซึ่งเป็นเหมือนว่าความเคารพในฐานะรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรแบบนี้ค่ะเรียกผู้หญิงเนี่ยมาให้แฟนหนุ่ม จากนั้นฝ่ายชายนะคะก็จะมีการทำร้ายร่างกายทุ่มลงพื้นมั่งอะไรมั่งนะคะ จนเด็กเนี่ยหมดสติ เมื่อฟื้นเนี่ยก็จะมีการลากเข้ามุมตึกอะอนาจารเด็ก เด็กก็พยายามจะร้องมีรปภ.เห็นเหตุการณ์ในครั้งนั้น แล้วก็แต่ถูกข่มขู่นะคะ เมื่อสำเร็จความใคร่อะไรเรียบร้อยแล้วก็ทำร้ายร่างกายจนสลบไปอีก พยายามลากไปยังพื้นที่ที่ทำพิธีกรรมนะคะ แต่มีคนมาช่วยไว้ได้ก่อนนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคดีแพ่งเนี่ยศาลตัดสินให้ฝ่ายชายต้องชดใช้ คดีอาญาเนี่ยเหมือนว่านัดไต่สวนวันที่ 28 สิงหาคมนี้ค่ะ เรียกได้ว่าโอ้โหประวัติเนี่ยไม่ธรรมดาค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ